สาวอีสานพลัดถิ่นสวัสดีค่ะ มาค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสาวอีสานสิพาทุกคนมากินข้าวเด้อค่ะมื้อเจ้ามื้อนี้สาวอีสานได้ตำแตะ <coughs> โอ้ย มื้อเจ้าพี่น้องเออครีเอเตอร์สะดุด อ่าสาวอีสานได้ตำแตงนะคะ ทุกคนบู๊พี่น้องขาเบิ่งตำแตงแม่เฮาตำให้เด้อค่ะมื้อเจ้าพี่น้องสิบอกว่าสาวอีสานนี่กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ทุกคนอันนี้ปลาหมึกแห้งเลยพี่น้องปลาหมึกทอดอืมเอา ปลาหมึกทอดแห้งนะคะ ทุกคนค่ะ สมัยเป็นเด็กน้อยกินก็ข้าวเหนียวเนาะมื้อเจ้าสมัยเฒ่ามาแล้วก็เลยกินกับข้าวสวยเว้ย เพราะเราคนสวยไงคะมีไข่ต้มหนึ่งหน่วยนะคะ ทุกคนโปรตีนหนึ่งหน่วย นี่ที่ขาดบ่ได้เลยค่ะมื้อเจ้าพี่น้องว้าว ปลาร้าบองปลาร้าบอง สูตรแม่ยาเด้อค่ะแม่ยาฝากมาให้ปลาร้าบองสูตรแม่ยามื้อเจ้าค่ะเบิ่งมามาทุกคนมาหิวข้าวแล้วพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่งอุปกรณ์การทำมาหากินโทรศัพท์สองเครื่องสามเครื่องโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งลูกสาวเอาไปเล่นเด้อค่ะอีกเครื่องหนึ่งกำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะพี่น้องมามาฟ้าวกินข้าวฟ้าวไปทำคลิปฟ้าวไปเยี่ยมบ้านพี่บ้านน้องเด้อค่ะเดี๋ยวทุกคนรอให้สาวอีสานคนอึดเวียกกินข้าวเสร็จก่อนนะคะจะตามไปทุกคนจ้า ตามไปแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะเราจะจับมือไปด้วยกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมเด้อพี่น้อง